สวัสดีครับ วันนี้ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวผิวช้างนะครับ ผิวพรรณผิวหนังของช้างนะครับระหว่าง มีความแตกต่างระหว่างผิวของพลายมาริโอนะครับกับผิวของพลายจันนะครับว่า มีความแตกต่าง กันยังไงนะครับว่าช้างแต่ละเชือกนะครับแต่วันนี้ เราจะ ใช้พระเอกนะครับพลายมาริโอกับพลายจันเป็นหลักนะครับ ไปชมกันครับ เอา นิ่งนะครับอิ่มยุบ นิ่งเอาครูนะรับ เอา ดูครับ เสียง อิ่มแล้วครับดูครับ นี่ครับผิวพรรณนะครับผิวหนังของพลายมาริโอนะครับดอกจันนะครับจะลึกนะครับเห็นไหมครับ ดอกจันจะลึกแล้วก็ผิวจะหยาบกว่านะครับ แบบนี้เขาเรียกผิวมะกรูดหรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ จะเรียกว่าผิวหนังช้างแบบผิวมะกรูดนะครับ นะครับดูครับเห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างนะครับ ดูครับคือผิวจะหยาบแล้วก็ลึกนะครับลึกเข้าไปนะครับ นะครับลึกนะครับเขาเรียกว่าดอกจันลึกมากนะครับ นะครับ ดูสิครับนะครับ นะครับ แล้วก็รูขุมขนนะครับ รูขุมขนก็จะมี รูเดียวแล้วก็ขนเส้นเดียวนะครับ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้าหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในในตัวช้างในเชือกในในเชือกนั้นๆของแต่ละเชือกนะครับ นะครับครับเห็นไหมครับ นี่ครับรูขุมขนนะครับ เห็นไหมครับรูขุมขนนะครับ ไม่มีหรอกครับนะครับที่ว่า ช้างนะครับมีรูขุมขนรูขุมขนแล้วก็มีขนออกมา ทั้งตัว สองเส้นนะครับ นะครับ หนึ่ง หนึ่งในล้านนะครับถ้าจะมีนะครับ ไม่มีเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับนะครับนอกจากช้างที่ เข้าคชลักษณ์จริงๆจริงๆนะครับ นะครับเอานี้ ครับ นี่ครับขนเส้นตรงนี้ครับนะครับที่ว่ามีรู รูขุมขนแล้วก็มี ขนออกมา สี่ห้าเส้นห้าหกเส้นนะครับของแต่ละเชือกนะครับแล้วก็เนี่ยครับ ใต้ข้างนะครับดูครับเห็นไหมครับเนี่ยเยอะครับเห็นไหมเห็นไหมครับ นี่ครับ เหมือนกันนะครับทุกเชือกนะครับ ครับ ต่อไปก็มาดูของพลายจันกันนะครับ เห็นไหมครับ พลายจันนะครับเห็นไหมครับผิวพรรณที่แตกต่างนะครับ นะครับผิวตกกระกับผิวที่ดำไม่ตกกระครับผิวของพลายจันนะครับเดี๋ยวมาดูกันชัดๆใกล้ๆนะครับว่า ความแตกต่างเป็นยังไงนะครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่คือของพลายจันนะครับเห็นไหมครับดอกจันนะครับเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับดอกจันเนี่ย จะตื้นนะครับ จะตื้นนะครับแล้วก็ ไม่หนาผิวพรรณไม่หนานะครับเหมือนของพลายมาริโอนะครับ นะครับดูครับที่สะโพกนะครับแทบจะไม่มีดอกจันเลยเห็นไหมครับนะครับนี่ที่สะโพกนะครับเห็นไหมครับ ครับที่สะโพก นะครับช้างแบบนี้นะครับนะครับ ช้างแบบนี้นะครับถ้าเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเข้าเจาะลึกนะครับถึงข้างในนะครับความสง่างามนะครับนะครับ จะอยู่ที่ผิวพรรณอยู่ที่ภายนอกก็คืองาสวยงายาวนะครับจะมีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์นะครับดูผิวเผินมีเสน่ห์มากกว่ามาริโอเพราะงายาวนะครับแต่ถ้าเข้าลึกๆนะครับเอานะครับสัมผัสเข้าลึกๆแล้วนะครับนะครับเห็นไหมครับ ผิวพรรณพลายมาริโอจะสวยกว่านะครับ จะสวยกว่านะครับเห็นไหมครับนะครับบอกแล้วว่าถ้าดูช้างเนี่ยต้องให้ดูสัมผัสลึกเข้าไปนะครับลึกเข้าไปนะครับ อย่ามองแต่เฉพาะ ที่งาอย่ามองแต่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับต้องเข้าไปถึงนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับตรงนี้จะไม่มี จะไม่มีดอกจันนะครับจะบางมากนะครับนะครับช้างลักษณะนี้นะครับจะร้อนง่ายนะครับนะครับอากาศไหนจะร้อนนะครับจะจะร้อนนะครับร้อนนะครับอากาศ ก็ร้อนแปรปรวนนิดหน่อยก็จะร้อนแล้วนะครับนะครับขี้หงุดหงิดนะครับช้างแบบนี้นะครับนะครับผิวพรรณแบบนี้นะครับ ตามโบราณโบราณที่สอนมานะครับ นะครับ ดูครับนะครับ อย่ามองว่ามีที่ที่ตกกระมีจุดขาวขาวทั้งเนื้อทั้งเรือนร่างอย่างเดียวนะครับนะครับดูที่ผิวพรรณด้วยนะครับนะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่ตกกระเยอะนะครับตกกระเยอะแต่ เข้าลึกๆแล้วเนี่ยดูลึกๆเข้าไปสัมผัสนะครับ ผิวพรรณไม่สวยเท่าพลายมาริโอนะครับนะครับ อ่ะมาดูของชบาแก้วกันบ้างนะครับ ชบาแก้วนี่ก็คือลูกสาวของพลายมาริโอนะครับนะครับลูกช้างเห็นไหมครับขนนะครับขนเยอะมากมายนะครับทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งเรือนร่างนะครับนะครับนี่ครับ ขนที่ข้างแก้มนะครับ สองสามเส้นนะครับสองสามเส้นสี่ห้าเส้นนะครับใต้คางนะครับนะครับลูกช้างนะครับลูกช้างนะครับ ดูครับเห็นไหมผิวพรรณนะครับเหมือนคุณพ่อไหมครับนะครับ ผิวพรรณเหมือนคุณพ่อนะครับนะครับเนื้อนิ่มเหมือนคุณพ่อนะครับดูครับ เห็นไหมครับนี่ครับแต่ละเชือกนะครับไม่เหมือนกันนะครับช้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคอจะเป็นหูนะครับจะเป็นหางจะเป็นผิวพรรณนะครับแต่คลิปนี้ครับเรา รีวิวให้เห็นผิวพรรณนะครับนะครับ รีวิวให้เห็นผิวพรรณนะครับนะครับ นะครับ ตอนเด็กๆนะครับขึ้นมาสองสองรูขุมขนนะครับขึ้นมาสองเส้นเยอะแยะนะครับแต่พอโตครับก็ค่อยๆหลุดไปนะครับนะครับผิวก็เริ่มดำนะครับนะครับนี่คือธรรมชาติของช้างนะครับ นี่ครับนะครับการทำ ตลาดนะครับการทำโปรแกรมที่ ง่ายๆสบายๆนะครับก็เห็นไหมครับนะครับ นะครับ Elephant Care นะครับ Star Elephant Sanctuary นะครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ครึ่งชั่วโมงเดินป้อนจูงจูงป้อนเล่นถ่ายรูปจำจุดชมวิวแค่นี้แหละครับนะครับ สามพัน บาทนะครับ นะครับ สามพัน บาทนะครับก็ตามราคาทั่วไปของท้องตลาดนะครับในการบริการลูกค้านะครับ นะครับ นะครับ ครับดูพลายมาริโอกันนะครับ นะครับ ขนาดของพลายมาริโอครับทั้งที่สะโพกครับก็ยังมีอยู่นะครับแต่บาของพลายจันเห็นไหมครับไม่มีครับเห็นไหมครับครับใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ครับนี่คือความแตกต่างนะครับ ต้องเข้าเจาะลึกนะครับลึกเข้าข้างในใกล้ชิดจริงๆนะครับถึงจะได้รู้ว่าช้างเชือกนั้นงามนะครับสมชื่อหรือไม่นะครับนะครับไม่ใช่เห็นแต่ผิวตกกระแล้ว แล้วบอกว่า เป็นช้างที่สวยงามนะครับนะครับมันต้องอยู่กับความเป็นจริงใช้งานจริงนะครับนะครับแล้วก็เลี้ยงจริงๆนะครับนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมันอยู่กับความจริงอยู่ในเรือนร่างของช้างแต่ละเชือกอยู่แล้วนะครับนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับ ก็รีวิวให้ให้เห็น ชัดนะครับของ ผิวพรรณผิวหนังของช้างนะครับนะครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.